สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง I kon E-Saan เป็นคนอีสานทำไมไม่พูดอีสานบางที ก็ต้องกะเรียนไว้นะครับ ว่าบางทีการเรามาอยู่ ทำงานอยู่ใน เมืองกรุงหรือกรุงเทพนานๆเนี่ยการจะพูดอีสานเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปพูดกับใคร บางทีมันก็อาจจะ ถ้าเราไม่มีการโต้ตอบกับคู่สนทนานะมันก็ไม่รู้จะไปนึกคำอะไรมาพูดนะครับ อีกอย่างก็อยากจะที่ผมใช้ภาษากลาง เพราะว่าอยากจะ สื่อสารให้ พี่น้อง ภาคอื่นๆได้รับรู้ว่า อีสานเป็นยังไงนะครับ ผม มาอยู่กรุงเทพมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่ปี 2533 หลังจากเรียนจบ ก็ หางานทำทำมาหากินอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ช่วงหลังนี้ผมจะ มีโอกาส กลับไปที่บ้านเกิดประมาณเดือนละครั้ง บางเดือนก็2 ครั้ง เพื่อไป พักผ่อนก็ไป ดูญาติพี่น้องไปดูไร่ดูนา ดูสวน คลิปที่แล้วผมดูที่ผมลงไปนะคือที่สวนที่บ้านนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้เป็นสวนอะไรหรอกครับ เพราะว่าไม่ได้ปลูกผลไม้อะไร มันก็จะเป็นป่าไป วันนี้ผมจะพามาดูที่นาครับ ที่เห็นอยู่นี่คือภรรยาผมนะครับ ก็ไม่ได้ทำนาเหมือนกัน เป็นข้าราชการ อันนี้พี่สาวนะครับ ต้นตาลต้นนี้พ่อผมปลูกไว้ นานแล้วน่าจะ โอ้ ก็40 ปีแล้วครับ อีสาน เนี่ยครับมันก็มีต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็เขียวนะครับ ที่นามันก็จะเขียวอย่างนี้ทั้งปีเนี่ยน้ำในสระนี่มันก็จะมีอยู่อย่างนี้ทั้งปี คือการบริหารจัดการ ภาคอีสานอีสานก็จะมีถ้าที่ผมทราบเนี่ยจะมีแม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำมูลก็มีจุดเริ่มต้นจาก จังหวัดนครราชสีมา อยู่บน น่าจะอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับก็ไหลไปเรื่อยๆผ่านหลายจังหวัด บุรีรัมย์ สุรินทร์ แล้วก็ไปออก น่าจะเป็นยโสธร ไม่น่าผ่านร้อยเอ็ดนะครับน่าจะผ่านยโสธร แล้วก็ไปออกที่จังหวัดอุบล ไหลลงแม่น้ำโขงไปทางโน้น แล้วก็จะมีข่าวว่า น้ำจากแม่น้ำมูลเนี่ย ไหลออกมาท่วมพื้นที่แถบๆตรงนั้นแทบจะทุกปี ก็อยู่ที่การบริหารจัดการน้ำนะครับ นอกจากการ ขุดสระเก็บน้ำไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อใช้ จริงๆก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วครับเมื่อก่อนก็จะ ที่บ้านก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายไว้ไถนา ก็จะเอาไว้ให้ควายกินตอนหลังไม่มีควายแล้วเพราะว่าไม่มีคนเลี้ยง ทุกคนก็ไปทำงานอื่นกันหมด ก็เลยไม่มีใครจะมาเลี้ยงควายนะครับ ก็ เก็บไว้อย่างนี้นะครับให้ปลามาอยู่ บางทีก็ ก่อนที่จะทำนาจริงๆก็สูบน้ำขึ้นมาทำนา แต่ก็ไม่ได้มาก การทำนาของภาคอีสานก็ต้องใช้น้ำฝน การเจาะน้ำบาดาล โดยใช้ ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์สูบขึ้นมามันก็ ไม่เพียงพอเพราะมันไหลช้ามากนี่นะตรงนี้ครับเป็นน้ำจากการสูบขึ้นมาจากบาดาลนะครับใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยเรามีเดินท่อแบบนี้ก็แค่ไปรดน้ำต้นไม้ผักผลไม้อันนี้สระนี่ก็ เลี้ยงปลานะครับ ก็ไม่ได้การจะเอาปลามากินก็ต้องลงแรงกันหน่อย ทีนี้พูดถึงการพัฒนาภาคอีสาน ถ้าจะทำจริงๆบ้านผมก็ปลูกข้าวนะครับเป็นข้าวหอมมะลิก็จะปลูกข้าวเหนียวบ้างข้าวเหนียวนี่ก็จะเอาไว้ทำขนม การทานข้าวเหนียวของ จังหวัดสุรินทร์บ้านผมเนี่ยจะได้ทานก็ตอนมีงานบุญนะครับไม่ได้ทานกันทุกวัน อาจจะไม่เหมือนจังหวัดอื่นที่ทานข้าวเหนียวกันทุกวันของผมจะ ทานข้าวเจ้าข้าวหอมมะลินะครับ ก็ธรรมดาก็ ปลาร้าปลาจ่อมแต่ทุกวันนี้ดีหน่อยเราจะทำให้มันสุกแล้ว อันนี้เป็นมะม่วงป่านะครับเนี่ยอันนี้สระลูก ที่นี่ที่นาตรงนี้ก็เนื้อที่ก็ พอสมควร มีสระอยู่4ลูกนะครับ ทุกลูกก็จะมีน้ำเก็บน้ำได้ตลอด ปี ก็อยู่ในเมือง หลวงมันค่อนข้างจะแออัดวุ่นวายแล้วก็เนี่ย ไป กลับบ้านไปพักผ่อนไปเที่ยวชมบรรยากาศ ไปเห็นการพัฒนา ที่นาตรงนี้นะครับ อบต.ก็ได้ทำถนนคอนกรีตไปเกือบจะถึงแล้วนะครับปีนี้หน้าผมคิดว่าน่าจะถึงแล้วอันนี้เป็นถนน ในที่นานะครับไม่ได้ถนนของอันนี้ต้นไม้นี่เรียกว่าต้นตะโก ทีนี้กลับมาที่การพัฒนาภาคอีสาน ก็ผมไปช่วงนี้ก็เห็นมีนิคมอุตสาหกรรมหรือเขตอุตสาหกรรมหลายๆแห่งนะครับจะไปตั้งอยู่ทางภาคอีสานว่าก็ดีนะครับ ลูกหลานของ ชาวอีสานจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลจาก หนองคายบึงกาฬชายแดนลาวแล้วต้องมาทำงานอยู่ถึงนู่น ชลบุรีระยอง อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ดีมันถ้าเป็นอุตสาหกรรมเบาๆอย่างอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ มันก็ยังพอไปได้เย็บเสื้อเย็บผ้า ก็มีสมัยท่านพลเอกชาติชายชุนวันนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็สร้างมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีสุรนารีหรือเรียกชื่อย่อมทส ก็ทำให้ พี่น้องลูกหลานชาวอีสาน ไม่ต้องเดินทางไปไกล ไม่ต้องไปถึง อยุธยา บางปะอินอะไรเงี้ย คือในความเห็นผมอยากจะให้เน้นหนักไป ทางด้านอุตสาหกรรมแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า เราก็ต้องมีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง ผมอยากให้มีรถยนต์เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับจะชื่ออะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง ถึงจะไม่ใช่เทคโนโลยีของเราทั้งหมดนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ อย่างเงี้ยน่าอยากจะให้รัฐบาล ลงทุน ส่งเสริมการให้มีแบรนด์รถเป็นของตัวเองเหมือนมาเลเซียเขามีโปรตอน เกาหลีใต้เขาก็มี ฮุนไดเดวู อย่างน้อยมันก็สร้างความยั่งยืน อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่า ทำไมมันเกิดไม่ได้ ในยุค ท่านนายกทักษิณก็มี ความคิดที่จะ ทำให้มีรถ เป็นฮับของรถยนต์เขาเรียกดีทรอยต์แห่งเอเชียก็สุดท้ายก็โดนรัฐประหารไป นี่ก็รัฐบาลใหม่มานี่ ไม่ว่าจะขับก็ต้องมาเร่ง อันแรกกันก่อน คือเรื่องปากท้องเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิด วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ไม่ได้ไปทำงานกันหลายคนก็หลายท่านก็ท่านจะหยุดก็ดู ความเขียวๆของพื้นนาทางภาคอีสานนะครับ เมื่อก่อน ผมเห็นต้นตาลเนี่ยผมจะ นึกถึงแต่ทาง เมืองเพชรนะครับตอนนั้นเขาเรียกว่า เมืองเพชรเขาจะมีน้ำตาลก็ตาลเมืองเพชรก็มองไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็จะมี ต้นตาล ผมเคยไป เที่ยวทาง จังหวัดเพชรบุรีผมก็มองโอ้ต้นตาลมันเป็นทิวสวยนะ ทีนี้มาดูก็กลับมาพ่อก็แล้วมาปลูกต้นตาล ของเราก็มี ข้างหลังที่นั่น ต้นตาลหลายต้นอยู่มันตกพอมันร่วงมาก็ไม่มีใครไปเมื่อก่อนจะเก็บมาทำถนนนะครับตอนนี้ไม่มีใครไปเก็บแล้ว เพราะว่าขนมตาลมันก็ค่อนข้างจะทำยาก ถึงมันจะอร่อยมันก็ค่อนข้างจะทำยากนะครับ คนต้องมีฝีมือต้องตั้งใจทุกวันนี้ก็มีแต่ทำขายมั้ง สระลูกนี้พ่อผมขุดไว้นะครับ อีสานตอนนี้ก็พัฒนาไปเยอะนะครับคือเป็นโครงการที่จะพัฒนาไปเพื่อจะไปเชื่อมกับ ทาง กัมพูชา ทางลาว เราจะมีถนนขนาด4เลน6เลน ไปจดที่ชายแดนแล้วนะครับรอแต่ให้เขา ทำมาเชื่อม ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะมี เรื่องนิดๆเรื่องกันนิดๆหน่อยๆก็เกิดความไม่ ต่อเนื่องนะครับก็ของเราก็ทำไปสุดแค่ตรงนั้นผมเคยไป ช่องจอมนะครับช่องจอมก็จังหวัดสุรินทร์อำเภอ น่าจะเป็นบัวเชษนะครับ ถนน ลาดยางของเราไปถึง สุดแค่ชายแดนแล้วมองเข้าไปข้างในก็ผมก็ไม่รู้มองไปผม ไม่รู้น่าจะเป็นถนนคอนกรีตหรือลาดยางเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะเห็นรถบรรทุกเข้าไปเยอะเลย เป็นรถบรรทุก ขนสินค้าเข้าไป ส่งออกไปในประเทศกัมพูชา ส่วนฝั่งลาวผมยังไม่เคยไปนะครับเพราะว่า มันต้องไปไกลพอสมควร ตอนผมไปหนองคายเขาก็ยังเหมือนจะยังไม่มีสะพานยังไม่มีอะไร ก็ในความเห็นผมนะครับบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ไหนๆเราก็จะย้ายประเทศ หนีจากกันไม่ได้แล้ว คนลาว กับคนอีสานฝั่งเหนือฝั่งโน้นก็พูดภาษาแทบจะเหมือนกันเหมือน 95% นะครับ แล้วทางประเทศกัมพูชาก็ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ เราก็ อย่างเมียผมก็พูดภาษาเขมรนะครับแต่ไม่ใช่คนเขมรหรอกนะก็ไม่ได้คนชายแดนนะครับ เนี่ยผมก็คนสุรินทร์เหมือนกัน พูดภาษาเขมรคำเขมรบางคำก็ พูดเหมือนกันนะครับแต่แปลไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าทางสุรินทร์ทางสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์เนี่ยเราต่างผมเคยได้ยินมาเขาจะเรียกว่าเขมรสูง แต่ข้างล่างทางฝั่งกัมพูชาเขาจะเรียกเขมรต่ำ มันต่ำยังไงก็ไม่ทราบว่าน่าจะ ถ้าออกจากชายแดนของเราลงไปมันก็น่าจะเป็นทางลงไปนะครับ อีสานแถวบ้านผมตอนนี้ก็นอกจากเขาจะทำนา ปลูกข้าวแล้วเขา ญาติพี่น้องหลายคนก็ เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัว เพราะว่าวัวควายก็ไม่มีเหลือน้อยแล้วควายก็ไม่ได้ใช้ไถนาแล้วเพราะการไถนาก็จะใช้รถไถ ใช้ไถนาใช้รถไถ ค่าจ้างก็ น่าจะไร่ละ600-700 บาท มันก็เร็วมันก็ง่ายครับดีกว่าเรา คือ ลูกหลานคนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ได้อยู่ทำไร่ทำนาแล้วครับ ไปทำงานในเมือง ไปรับราชการ ไป ค้าขายในตลาด แล้วก็ส่วนมากนะครับไปอยู่นู่นนะครับนิคมอุตสาหกรรมแถวระยอง ชลบุรีครับ แหลมฉบังอมตะบ่อวิน เนี่ยใกล้สงกรานต์ก็คงจะได้กลับมาบ้านกันแล้วนะ ครับ มา เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ผมก็ว่าจะกลับบ้าน ช่วงสงกรานต์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะครับ ก็เอาบรรยากาศ สบายๆมาฝาก ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อีสาน อยากจะให้พัฒนากว่านี้ไหมบางคนก็บอกว่าอยากจะ ไม่อยากจะพัฒนามันจะสูญเสียความเป็น อีสาน ความสูญเสียวัฒนธรรม คือถ้าในมุมมองหนึ่งมันก็ได้อย่างเสียอย่าง ผมก็ไม่อยากจะ ไป ตัดสินใจหรอกว่าไม่อยากให้พัฒนาทุกคนก็อยาก มีความเป็นอยู่ดีกินดีมีความสุขสบาย ไปไหนมาไหนง่าย มีถนน4เลน6เลน มีสะพานลอยมี โรงเรียนที่ดีโรงพยาบาลที่ ใหญ่ ไม่ต้องไปแออัดอยู่แต่ในเมืองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ